สวัสดีครับ เจอกับผมอีกแล้วนะครับ กับเก่งประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครสาขาพังโคนนะครับ วันนี้จะมารีวิว ส่งมอบรถของคุณแม่รุ่งอรุณลือวิเศษจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Mitsubishi Triton สองจุดสี่ พัทตัว Athlete นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวสูงนะครับ เป็นตัว Smart Cab นะครับผม สวยงามเดิมบางจากโรงงานเลยนะครับ คันนี้ใช้น้อยมากนะครับ วิ่งอยู่ หมื่นหกพัน กว่าโลนะครับ เนี่ยครับ ดูรีวิวก่อนส่งมอบนะครับ คันนี้เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ทั้งกันชนหน้ากันชนหลังนะครับ โดยรวมรอบคันเลยนะครับ ก็คือเป็นเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ เซลล์เก่งครับผม เนี่ยครับ เดิมๆเลยนะครับ ทั้งบันไดข้างกันชนหน้ากันชนหลังยังอยู่ครบนะครับผมไม่มีการเฉี่ยวการชนแน่นอนนะครับผม ตจวก็ออกได้นะครับ นี่อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ โทรมาเข้าในเพจนะครับ ก็เข้ามาชมรถได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ